ระนองมาจากคำว่าแร่นอง หมายถึงเมืองที่เต็มไปด้วยแร่ที่อุดมสมบูรณ์ และการทำเหมืองแร่ ซึ่งการทำเหมืองแร่มีอยู่ทั่วทุกพื้นที่ของจังหวัดระนอง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
พูดถึงแร่ตอนนั้นเนี่ยความต้องการในตลาดโลกมันสูงไง ใครๆก็ จะต้องหาวิธีว่าไกลแสนไกลก็ต้องไปสำรวจไปเสาะหาค้นค้นหาแหล่งแร่กันแร่ดีบุกนะฮะ แต่ว่าหาดส้มแป้นเนี่ยมันเจอมาตั้งแต่นู้นนะฮะตั้งแต่เขา สร้างเมืองระนองกัน
จนกระทั่งประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ฮะ พ่อผมก็ได้ทำ สัญญาหุ้นส่วนกับ บริษัทฮกหลอง ก็คือที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ย เป็นทำเหมืองที่เหมืองที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดระนองเลยก็ว่าได้นะฮะเหมืองฮกหลองเนี่ย เป็นเป็นเขาเรียก เหมืองสูบ เป็นเหมืองสูบ คือเหมืองมันจะมีอยู่มีเหมืองเล่นกับเหมืองสูบที่เขานิยมทำกันนะ
ที่หาดส้มแป้นนี่ถ้าพูดถึงเป็นแหล่งแร่ภูเขาเนี่ยมันเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์มากของจังหวัดระนองนะฮะ และบุคคลที่มาส่วนมากเนี่ยจะ อพยพ เข้ามาหา หาแร่หาหาแร่ในลำคลองก็มีนั่นโดยอิสระนะฮะแล้วก็มาร่อนมาร่อนแร่แล้วก็มาทำทำเหมืองรับจ้างทำเหมืองก็มี มันมีทั้ง ทั้งคนจีนทั้งคนอีสานและก็คนพื้นบ้านแถวแถวในละแวกภาคใต้เนี่ย ตอนนั้น เพราะว่าราคาราคาแร่มันก็ไม่สูงแต่ว่าตลาดต้องการเยอะอะนะฮะ ตอนนี้ ทำทำเนี่ยส่วนมากเหมืองทุก ทุกทุกเหมืองฮะที่ทำกันเนี่ยมันมีเป็นเป็น ห้าหกสิบเหมืองอะนะฮะแต่เป็นลักษณะนี่เหมืองนี่คือว่าเป็นเหมืองเล่นที่ไม่ทันไม่มีเครื่องจักรอะ ทำด้วยกำลังคน และก็กำลังน้ำจากธรรมชาติ เขาจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเนี่ยฝนเริ่มตกพฤษภาถ้าแหล่งต้นน้ำเหมืองที่อยู่ต้นน้ำก็ได้ทำก่อน แล้วก็เหมืองข้างล่างลงมานี่ก็รับน้ำที่ขุ่นข้นที่เหลือจากเหมืองที่เขาทำข้างบนลงมาทดไว้แล้วก็มาใช้เป็นลำดับไป
ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากเวลาหน้าฝนฝนตกน้ำหนามน้ำน้ำเยอะเนี่ยมันจะ ทลายหินทราย ลงลำคลองส่วนหนึ่งก็จะเป็นแร่ แต่แร่ในลำในลำคลองส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจาก เหมืองที่เขาทำเหมืองแล้วก็คนงาน จัดการไม่ดีอ่ะบริหารไม่ดีอ่ะทำให้แร่ออกจากรางเหมืองมาลงคลองทำให้มีแร่ในคลอง ชาวบ้านได้มีอาชีพร่อนแร่
เศรษฐกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการค้าก็ดีความเป็นอยู่ของชาวบ้านในหาดส้มแป้นก็ดีทุกคนหน้าตายิ้มสดชื่นหมดเพราะไม่มีใครที่ว่าไม่มีตังค์ นะฮะการค้าขายก็ดีของอะไรแบบนี้ก็ดี พ่อค้าจากตลาดระนองเนี่ย ตื่นเช้ามาเนี่ยมันมีคนจีน ที่ว่าเขาแข็งแรงเนี่ย รถก็ไม่มีรถโดยสารนะเมื่อก่อนมันมีอยู่เพียงสองสามคัน เขาหาบขึ้นมาเลย หาบของอาหารพวกหมูพวกปลาพวกผักอะไรพวกนี้นะหาบแล้วก็มาส่งไว้ตามเหมือง เหมืองขาประจำของเขาว่าเขามีกี่เจ้าที่ว่าลูกค้าของเขาเขามาส่งตรงๆแล้วก็เขากลับ คราวนี้ พูดถึง รายได้ที่อยู่กันเนี่ยทุกคน มีรายได้ทั้งนั้น ตั้งแต่แม่บ้าน พ่อบ้านแล้วก็ลูกนะฮะถ้าเรียนหนังสือก็ไปเรียน แต่ว่าส่วนมากแล้วลูกชาวบ้านทั่วไปจะไม่เรียนหนังสือ
จากที่เมื่อก่อนเต็มไปด้วยขุมเหมือง ทำไมขุมเหมืองที่เปรียบเสมือนขุมทรัพย์เมืองระนองได้หายไป
ช่วงนั้นไอ้ภาคีดีบุกโลกอะ ตลาดโลกอะนะเขาบอกว่า ดีบุก ที่ใช้ในการไปเคลือบ ไปเคลือบไอ้พวก เคลือบไอ้ป๋องกระป๋องบรรจุอาหารสำเร็จรูปต้องเก็บไว้นานๆเนี่ยนะ มันไม่ค่อยมีความจำเป็นแล้ว เพราะว่าทุกวันนี้โลกเราเนี่ยมันการสื่อสารการเดินทางมันมันแคบอ่ะมันใกล้ไม่จำเป็น คราวนี้ถ้าเรายังทำดีบุกอยู่เนี่ยภาคีดีบุก ไอ้ไอ้สิ่งแวดล้อมโลกมันบอกว่า ทำให้โลกเราเนี่ยมันเป็นว้าวว้าวแหว่งแหว่ง นะฮะ คราวนี้เขาไปใช้ไอ้พวกกากของปิโตรเลียม มาใช้เป็นพลาสติกพวกนี้ มาทำแทนได้เพราะว่าไม่ต้องเก็บถนอมอาหารได้เป็นปีเมื่อปีปีเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองใช่ไหมฮะ เขาเขามีคราวนี้ก็เลิกใช้ไปพอเลิกใช้ปั๊บ องค์การดีบุกโลกก็ล้มละลายล้มไป องค์การภาคีดีบุกก็ล้มไปพอล้มปั๊บก็ เหมืองต่างๆเนี่ย ก็ค่อยหยุดไป โรงแต่งแร่ก็ดี พวกรับซื้อแร่ก็ดีเนี่ยอย่างกองของเนี่ยรับซื้อแกรับซื้อไว้ แกเป็นโรงมีโรงแต่งแร่รับซื้อแร่อะไรแบบนี้นะฮะก็ค่อยๆหลุดไป
จนกระทั่งประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะสองห้าสองแปด ภาคีดีบุกล่มภาคีดีบุกนี่เป็นเป็นองค์กรเกี่ยวกับแร่ดีบุกของโลกเลยฮะ พอภาคีดีบุกเหมือนเป็นกองทุนตัวนึงอะ ภาคีดีบุกล่ม ราคาแร่ดีบุกก็ตกต่ำ คือจาก ร้อยยี่สิบ ลงมาเหลือประมาณ หกเจ็ดสิบบาทอย่างเงี้ยลงมาครึ่งต่อครึ่งเลยแต่ในขณะเดียวกันน้ำมันราคาน้ำมัน ขึ้น แต่ราคาแร่ดิ่งลงเพราะฉะนั้นก็เลยไม่คุ้มค่า คือเขามองว่าไม่คุ้มที่จะลงทุนทำเหมือง
มันมันเป็นชุมชนที่มีความสุขมากๆนะฮะเมื่อตอนที่ว่าดีบุกตั้งแต่หนึ่งสองมานี่ผมมาดูมันมาชะฮักลงตั้งแต่หลังจากสองห้ามาแล้วเริ่มเริ่มทยอย คราวนี้เมื่อทยอยลงมาคนที่ไปเรียนจบมามีวุฒิป ปวชบ้างปวสบ้างอะไรก็เริ่มจะทยอยลงไปหาแหล่งที่ตามโรงงานต่างๆแถว สะพานปลาแถวระนองแถวตลาดนะไปค้าขายไปรับจ้างทำงานอยู่ในออฟฟิศอะไรแบบนี้
คือหลังจาก พอคือเหมืองแร่เนี่ย พอหยุดทำเหมืองปุ๊บเนี่ย ไอ้ขุมเหมือง ขุมเหมืองนี่ก็น้ำก็จะขึ้นมาเต็มหมดใช่ไหม เหมือนกรณี แกนแคนยอนเนี่ย แคนยอนระนองระนองแคนยอน น้ำก็ขึ้นมา แล้วก็ภูมิทัศน์ ที่เกิดจากการทำเหมืองที่เขาทำไม่หมดนี่ก็จะจะดูสวยงาม นักท่องเที่ยวก็จะเข้ามา ท่องเที่ยวเพราะว่าทิวทัศน์สวยงาม
เคนยอนก็คือขุมเหมืองเก่านะฮะแต่ว่าหลังจากที่ว่าเรามี องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นขึ้นมาเนี่ยนะเขาก็มองเห็นว่าเป็นจุดที่พักผ่อนของคน นะฮะที่ว่ามาเที่ยวหาดส้มแป้นนั่นคือได้มี หาดส้มแป้นที่ว่าตอนตอนหลังนี่มันจะมีเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับขนมพื้นบ้านแล้วก็เนี่ยที่ที่วัดมาไหว้พระแล้วก็ดูปลาพลวงนะฮะแล้วก็ มาดูเคนยอนแล้วก็มาดูไอ้สภาพหน้าเหมืองเก่าที่ว่าเขาเลิกไปแล้วอะไรแบบนี้
ความสัมพันธ์ก็ ก็เหมือนเดิม คือชาวบ้านจะอยู่กันเหมือนพี่น้อง ใช่ไหมเรื่องลักเล็กขโมยน้อย หรือพวก อันธพาลนี่จะไม่มีเลย ครับ ก็ก็อยู่กันอย่างมีความสุขนะ
แต่ถ้าพูดถึงที่ผมผมมาอยู่เนี่ยนะผมว่าที่ไหนก็ไม่เหมือนหาดส้มแป้น ที่ว่าการที่อยู่กันมีความสุขกันนะมีงานศพก็ดีมีงานแต่งมีงานบวชอะไรแบบนี้ก็คนก็จะมาช่วยกันเหมือนก็เป็นญาติกันน่ะ
เวียนวน สู่จุดหมายไม่พบกับความจริง ไม่มีผู้ใดที่กล้าเดินต่อ
เมื่อก่อนเหมืองมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก เป็นเหมืองขุมทรัพย์ผืนแผ่นดินเมืองระนอง จนวันเวลาผ่านไปรวมถึงปัจจัยต่างๆทำให้แร่เริ่มลดลงและหมดไป ทิ้งไว้เพียงร่องรอย ผ่านมาเป็นแรมเดือนแรมปี ก่อให้เกิดธรรมชาติที่สวยงามและสถานที่ท่องเที่ยวในปัจจุบัน อย่างไรก็ดี ถึงแม้จะไม่มีเหมืองแร่ให้เรารุ่นต่อไปได้พบเห็น แต่ก็ยังมีขุมทรัพย์ชนิดใหม่อันเป็นสิ่งล้ำค่าที่โด่งดังทั่วโลก นั่นก็คือดินขาว
ใจที่เลื่อนลอย